ปัญหาทุกคนพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงงบประมาณเพื่อทำให้เกิดโครงการนี้ขึ้นนะครับ นี่คือ เหตุผลความเป็นมาของงานนี้ ส่วนงานที่สองที่เราคุยกันครั้งนี้ก็คือเรื่องของการปฏิรูปอาชีวศึกษาเนี่ยจะต้องมีการปฏิรูปการศึกษา ในปฏิรูปการศึกษาก็ต้องมีการปฏิรูปการอาชีวศึกษา อาชีวศึกษาเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการทำงานในหลายเรื่อง เราได้คิดได้พัฒนามา แนวคิดมาหลายรอบหลายครั้งมากในที่ประชุมของคณะกรรมการการอาชีวศึกษา พร้อมกันนั้นก็นำแนวคิดนี้ไปในเสนอในคณะกรรมการที่ประชุมของ หอการค้าราชสีมา อีกส่วนหนึ่งก็ของการกระจายอำนาจ ในการจัดอาชีวศึกษาต้องกระจายนั้นแนวทางปฏิรูปจะมานะครับ หลังจากรับฟังความคิดเห็นจุดแรกที่ความเป็นมาที่ได้มาณที่นี้นะครับนั้นทั้งหมดนี้
คราวนี้ เราจะผลิตตามสเปคของอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรม ไม่ใช่สถานศึกษาอยากจะทำอะไรก็ทำนะ วันแรกที่เขาจะต้องได้งานทำก็คือวันที่เขาเรียน เพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองนี่ happy มาก แล้วก็มีรายได้ตั้งแต่วันแรกเพราะฉะนั้นหลักคิดของร้อยเอ็ดโมเดลวันนี้จึงจะไม่อยู่จุดที่นี่ฝั่งนี้ อันนี้ต้องอาศัยความร่วมมือกับหอการค้า กับสภาอุตสาหกรรมแล้วก็ผู้ประกอบการ อันนี้ก็จะได้สิทธิพิเศษทางการลงทุนเหมือนกันได้สิทธิพิเศษในการเสียภาษีเหมือนกัน มันคือ การเพิ่มการเรียนอาชีวะแบบก้าวกระโดด คือนโยบายของท่านนายก ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกท่านนี้ในอดีตเป็นอย่างนี้หมด แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ ผมเรียน
เรียกว่าแผนยุทธศาสตร์2,000/20 คือใช้ระยะเวลาในการพัฒนาเมืองร้อยเอ็ดอีก 20 ปีข้างหน้าเพื่อรองรับ
ทุกท่านครับ ผม นายสมศักดิ์ จันทกูลผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ดต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้กรุณา เดินทางเข้ามาเยี่ยมจังหวัดร้อยเอ็ด ในการจัดทำกรอบแนวทางการปฏิรูปการศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดร้อยเอ็ดเองต้องถือว่ามาถูกที่ถูกเวลาครับ เพราะว่าณขณะนี้จังหวัดร้อยเอ็ดเองนะครับอยู่ในภาวะ เรามีแผนยุทธศาสตร์ที่จะรองรับครับ ขณะนี้เรากำลังวางแผนระยะยาวที่เรียกว่าแผนยุทธศาสตร์2 ล้านถือว่าเป็นการสอดคล้องกับการปฏิรูป รวมถึงการปฏิรูปในกัน แล้วที่สำคัญครับ ผมคงจะต้องกราบเรียนครับในวันพรุ่งนี้เราจะมีการประชุมกรอของที่สุดที่นครพนม นั่นแหละครับจะเป็นที่จะต้องใช้ผู้คนที่มีความรู้ โดยเฉพาะพี่น้องร้อยเอ็ดอันเดียวครับแต่หากจังหวัดร้อยเอ็ดได้สถาป
ระหว่างผู้อำนวยการวิทยาลัยสังกัดอาชีวศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ดกับผู้
พิธีลงนามชุดที่สองขออนุญาตกราบเรียนเชิญ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหนองฮีเจริญวิทย์และท่านอภิชาติดอนกลางรักษาราชการแทนผู้อำนวยการ